TOYOTA YARIS 1.2 Premium X Urban รถปี 2022 เลขไมล์แค่ 30,000 กิโลเป็นสีเทาดำเพิ่งเข้าใหม่ที่เพชรยนต์ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อป ออปชั่นครบจัดเต็ม ราคาร่วงจากป้ายแดงไปแล้วกว่า 300,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ใครที่สนใจเล็งหาตามหาอีโก้คาร์ตัวท็อปไมล์น้อยบอกเลยว่าคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ เดี๋ยวชมคลิปเต็มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะเจอกับเซลมี่กันแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้จะเจอกับเซลเอมมี่เอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์เข้าใหม่ให้ชมอีกแล้วเช่นเคย แล้ววันนี้มีอัปเดตเป็น Eco Car ค่ะ กับ TOYOTA YARIS 1.2 Premium X Urban รถตัวท็อปนะคะจากชุดแต่งเดิมจากโรงงานค่ะ คันนี้เลขไมล์ใช้งานไปแค่ 30,000 กิโล ราคาร่วงจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ใครที่ตามหา Eco Car บอกเลยว่าคันนี้โอ้โห สวยมากๆ น่าใช้งานสุดๆค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองดี ออปชั่นตัวรถครบจัดเต็ม ระบบ safety ความปลอดภัยดีเยี่ยมเลย คันนี้ 459,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี ค่างวดแค่ 8,000 บาทค่ะ และตัวรถรับประกันโครงสร้างนะคะ มีใบ certificate ให้แน่นอนค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอใหม่นะ ตรวจสอบพบเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปเต็มนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe กดติดตามพวกเราชาวเพชรยนต์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถดีๆ คลิปต่อไปค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาได้ชมตัวรถรอบคันกันเลย เริ่มกันจากด้านหน้าตัวรถค่ะพี่ คันนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเป็นไฟ Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ ไฟ Daytime Running Light เนี่ยถ้าไม่เหลืองไม่ใช่ของแท้แน่นอนนะ เดิมทีก็จะเป็นสี R เป็นสี LED เนาะใช้งานไปนานๆ ก็จะเป็นเหลืองอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ได้เปลี่ยนให้นะ ก็คือเป็น original ของตัวรุ่นนี้เลย แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนค่ะพี่ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าที่มีเรดาร์ให้ด้วยนะคะ เป็นท็อปสุดแล้วนะคุณพี่จ๋ามีเรดาร์ระบบเตือนการชน เตือนออกนอกเลน คือมีให้ครบหมดเลยที่เรดาร์ด้านหน้าค่ะ ป้ายทะเบียน 2 ขอไข่ออ่าง 970 กรุงเทพมหานคร เอาป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ตัวกระจังหน้ารมดำ สวยงามมากตัดด้วยเส้นสายลายโครเมียมค่ะคุณพี่จ๋า ตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงาน มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง X Oval ชุดแต่งนี้นะคะ ราคาเพิ่มเงินจากรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยประมาณสักเกือบ 45,000 บาทเลย วันนี้ก็คือฟรีไปเลยนะคะ ขายแค่ราคาตัวรถพอ 459,000 บาทคุณพี่ คันนี้นะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กตรงรุ่นของ X Oval เป็นแม็กอลลอยขอบ 16 ค่ะ แม็กเป็นแม็กลายพิเศษสวยงามเข้ากับตัวรถมากนะคะ ยางเนี่ยเดี๋ยวเอมี่เปลี่ยนยางให้นะคะ คุณลูกค้าจ๋ายางเดิมเสื่อมสภาพแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนให้ ซุ้มล้อด้านในพี่ดูค่ะ สวยเนียนกริบเลยนะ โช้ค ก็คือตัวนี้นะคะมีความพิเศษคือเป็นรุ่นพิเศษ X-Oval นะแต่งสไตล์รถ crossover คือรถจะมีความยกสูงจากรุ่นปกติถึง 30 มิลลิเมตรนะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ขับรถลุยฝนขึ้นลูกระนาดได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ซุ้มล้อนะคะสีดำมีได้เฉพาะรุ่น X-Oval เท่านั้นนะคะ เสริมความหล่อความแบบดุ จบเลยตัวนี้นะคะ ตัวกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว กระจกมองข้างเป็นสีดำสีเดียวกับตัวหลังคาเลยค่ะคุณพี่ หลังคา X-Oval ก็จะเป็นสีดำเงาๆอย่างนี้เลยนะคะดำเงาสวยงามนะคะมาพร้อมกับตัวกันสาดตรงรุ่นของรุ่น Toyota Yaris ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันค่ะ ฟิล์มนี้ประมาณ 60 รอบคัน private มากๆ เป็นส่วนตัวเลยนะคะ ให้ชมในส่วนของตัวโครงสร้างด้านในกันบ้างค่ะคุณพี่จ๋านะ โครงสร้างเริ่มที่เสา B ก่อน น็อตไม่มีขยับค่ะ ไม่มีการชนหนักของตัวโครงสร้างหลักด้านในแน่นอนค่ะพี่หัวน็อตสวยงามมาก แผ่นเพจจากโรงงานค่ะคุณพี่จ๋านี่เพจเดิมเพจแท้เลยนะคะ แล้วก็ให้ดูเสา A กันหน่อยค่ะ ประตูฝั่งข้างคนขับนะคะไม่มีร่องรอยการแกะการถอดประตู ไม่เคยถอดทำสี ไม่เคยชนด้านข้าง รับประกันโครงสร้างเดิมแท้ 100%แน่นอนนะคะ แล้วก็กระจกของ Toyota ก็คือเดิมทุกบาน Toyota นะคะ ตัวนี้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มคันนี้เป็นฟิล์มยี่ห้อไฮคูนะคะ ฟิล์มยี่ห้ออย่างดีเลย การรังสีการความร้อนนะคะ การ UV ได้แบบค่อนข้างดีเลยของตัวไฮคูไว้ใจได้เลยค่ะคุณพี่จ๋า รับประกันโครงสร้างนะคะ รถเข้าใหม่เดี๋ยวเอมมี่ส่งตรวจสภาพตัวรถมีใบ certificate ให้ตามที่แจ้งไปเลยตรวจฟรีด้วยไม่มีค่าบริการสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังคุณพี่เดี๋ยวเอมมี่ให้ดูเดี๋ยวเอมมี่ขอเลื่อนเบาะด้านหน้าหน่อยนึงตัวเบาะด้านหน้าเนี่ยเราปรับมาสุดเลยคุณพี่ นะ นี่กว้างนะเบาะก็นั่งสบายเดี๋ยวเอมมี่ขอทดสอบนั่งหน่อย เอมมี่เนี่ยสูง 175 นะคะ แล้วก็พี่ดู นั่งสบายนะ ตัวรถมีความแบบกว้างในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือ ค่อนข้างเยอะเลยนั่งสบายนะ แล้วก็แอร์เนี่ยของ Toyota เย็นไวนะคะ ด้านหลังมีที่เสียบ USB ให้ด้วย 2 ตำแหน่งค่ะนะคะ ใครที่อยากได้ Eco Car ไว้ใช้งานนะคะ รถคันแรกตอบโจทย์แล้วนะกับ X-Oval คันนี้เลขไมล์แค่ 30,000 โลคุณพี่ โอ้โห มาไวไปไวแน่นอนค่ะ ด้านหลังไฟท้ายเป็น LED นะโลโก้รถ Toyota Yaris นะคะกับด้านหลังเป็นรมดำสวยงาม มีนี่ นะ X-Oval สีดำดุๆอย่างนี้เลยค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้นะคะเป็นปี 2022 นะ เป็นรุ่นฉลอง 60 ปี Anniversary นะ 60 ปีของทาง Toyota ค่ะ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวกล้องถอยนี่กล้องถอยจากโรงงานมีให้ครบหมดนะคะป้ายทะเบียนก็ได้ป้ายนี้เลย ให้ดูโครงสร้างค่ะ โครงสร้างตัวน็อตนะคะไม่มีขยับ โครงสร้างสวยเนียนกริบคุณพี่คันนี้รับประกันเลยนะคะ ให้มาดูหัวน็อตกัน น็อตเม็ดอาร์คเดิมแท้ 100% คันนี้ค่ะ แล้วก็นี่มีกล้องบันทึกจาก Toyota ด้วยนะคะ กล้องตัวนี้ มันเป็นกล้องหน้าหลังเนาะที่ได้มาเฉพาะในรุ่นท็อปสุดเท่านั้นและ X-Oval คันนี้ได้มาค่ะคุณพี่ รุ่นนี้ป้ายแดงเสนอราคาขายอยู่ที่ 730,000 บาท วันนี้มือสองเหลือ 459,000 บาท คุณพี่ราคาร่วงไปแล้วเกือบ 300,000 บาท และคุ้มมากๆคันนี้ ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ เสารับสัญญาณเป็นครีบฉลามนะคะ ก็เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รถสมัยใหม่ตอนนี้ก็คือจะเป็นครีบฉลามอย่างนี้แล้วนะคะ ไม่ได้เป็นเสาชิโดชิเด นะ สวยเลยค่ะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวเอมี่ให้ชมในส่วนของตัวออปชันด้านในกัน ในส่วนของตัวปุ่ม Push Start นะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะค่ะนะคะ และตัวนี้นะคะมีระบบ Start Stop ให้เรียบร้อยนะ เตือนการชน เตือนออกนอกเลนที่มีมาให้ในตัว Eco Car ของ Toyota คือจัดมาให้แบบโอ้โห เต็มรูปแบบเลยมี Toyota Safety Sense ด้วยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยเป็น Multi Function ค่ะ จัดเต็มเลยนะ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะคุณลูกค้า เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 30,000 นะ 30,798 กิโล ไมล์เดิมไมล์แท้ รถอายุแค่ 3 ปีกว่า ตกวิ่งเฉลี่ยปีละแค่ 10,000 กิโล ในส่วนของตัวหน้าจอเป็นหน้าจอเดิม Toyota นะคะ มีกล้องถอยหลัง กล้องถอยหลังก็คือมีตัวระบบเซ็นเซอร์มีอะไรให้ครบหมดเลยคุณพี่คันนี้อ่ะโอเค สวยงามค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟัง FM วิทยุ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคันนี้ โอ้โห ออปชั่นครบมากๆ แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะปรับอุณหภูมิภายในรถอิสระเลย คันนี้เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติค่ะ เป็นเกียร์ CVT นะคะ Duo VVTi อัตราการเร่ง ตัวนี้ก็ถือว่าช่วงต้นอาจจะไม่ทันใจวัยรุ่นนะ แต่ช่วงถ้าเกิดคงตัวแล้ว การขับขี่ค่อนข้างดีเลยค่ะคุณลูกค้านะคะ กระจกมองหลังได้เป็นตัดแสงจากโรงงานนะคะ ไฟส่องหน้าเป็นไฟ LED คุณพี่ และนี่นะคะก็ ที่บังแดดก็เป็นสีดำหลังคาก็เป็นสีดำค่ะ สวยงามมากๆ แล้วก็คันนี้นะคะได้เป็นแอร์แบ็กมาทั้งหมด 7 ใบด้วยกันนะ สร้างความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าได้แบบอย่างดีเลยตัวนี้ค่ะไปเดี๋ยวมิ่งพาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3NR นะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ ปึ๊บ ให้ดูค่ะ เครื่องยนต์นี้เอมมี่สตาร์ททิ้งไว้อยู่ประมาณสักแบบ 20 นาทีแล้ว เครื่องยนต์ก็สภาพดีเยี่ยมเลยนะคะคันนี้ นะอัตราการสิ้นเปลืองตัวนี้ประมาณ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ กับเครื่องยนต์ 1.2 Duo VVTi รหัส 3NR นะคะ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 92 แรงม้า แรงบิดได้ไปอยู่ที่ 100 นิวตันเมตรค่ะ 109 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ซูเปอร์ CVT คือระบบเกียร์ทุกอย่างคือดีแล้วมีการพัฒนาจากวิศวกรจาก Toyota ถือว่า โอ้โห ดีเลยใช้งานได้ยาวๆค่ะ ตัวนี้ดูแลง่ายไม่จุกจิก และในส่วนของตัวคานนะคะ ช่วงโครงสร้างต่างๆทุกอย่างคือเดิมหมดค่ะพี่ รอยน็อตไม่มีขยับนะคะฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะน็อตต่างๆนี่น็อตยึดเบ้าโช้ครอยมาร์กรอยแต้มสียังคงสภาพเดิมจากโรงงานน็อตยึดไฟหน้าไม่เคยแกะเลยค่ะคุณพี่นะนี่รอยแต้มสีทางโรงงานยังคงอยู่สภาพเดิมค่ะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคันนี้แบตเพิ่งเปลี่ยนวันนี้เลยคุณพี่จ๋า 20 เดือน 169 ได้แบตใหม่ยางใหม่ Yaris X Urban คันนี้จัดให้อย่างเต็มรูปแบบเลยค่ะ ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะคะ เรื่องโครงสร้างต่างๆทุกอย่าง เครื่องยนต์เลขตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนคุณพี่นะคะ นี่ดูน็อตยึดต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากศูนย์ค่ะพี่ดูค่ะนะใครตามหา X Oval อยู่นะคะวันนี้เรามีสีเทาดำเข้ามานะ สวยสุดๆเลยคุณพี่จ๋านะในงบราคา 459,000 บาทค่ะนะเป็นยังไงบ้างคะกับรถที่มีรีวิวไปนะคะกับ Toyota Yaris 1.2 Premium X Oval ตัวท็อปสุด ชุดแต่งพิเศษจากโรงงาน เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 30,000 กิโลค่ะ กับราคา 459,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 1.99% นะคะผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทตลอดสัญญาค่ะ ใครท่านใดสนใจนะคะรุ่นนี้คันนี้ คันที่ไม่รีวิว ติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปแจ้งแอดมินแจ้งรุ่นรถแจ้งเซลล์รีวิวได้เลย เดี๋ยวเอมี่จะเป็นคนดูแลเรื่องการออกรถให้เองค่ะ และลูกค้าต่างจังหวัดนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่เพชรยนต์ไม่เป็นไรนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศ ทุกจังหวัดเลยค่ะ เหนือใต้อีสานออกตก ไปได้หมดเลยทุกพื้นที่ทั่วประเทศฟรีไม่มีค่าบริการค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวเพชรยนต์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้เอมี่และพี่อุบตากล้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ